สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาปรึกษากับ FC นะครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดคิดคิดมา นานแล้ว หลายหลายรอบแล้ว ก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกับ FC สักทีเรื่องนี้ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เข้าไปดูแล้วเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ย ผมก็รู้สึก หนักใจนะครับ หนักใจ ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีกับคอมเมนต์ ที่เป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ เราจะบอก FC ยังไงนะครับ คอมเมนต์ที่ว่าก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ไม่เห็นชื่อ FC ครับ FC เห็นแต่ว่าเป็นคำว่า at แล้วก็เป็นตัว user user ซึ่งเร็วๆนี้เนี่ย YouTube ได้ทำการตั้งชื่อ ให้กับ user นะครับผมผู้ใช้งานใน YouTube เนี่ยใหม่ สิ่งนั้นเขาเรียกว่าเป็น handle นะครับ handle ก็คือชื่ออีกชื่อหนึ่งจริงๆแล้ว FC อาจจะมีชื่อของช่องตัวเองอยู่ ทุกคนที่มี YouTube ในมือถือ จะมีชื่อ เรียกตอนที่ตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ตั้งได้หมด แต่หลังจากเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ประมาณปีที่แล้วเนี่ย YouTube เริ่มเปลี่ยนระบบใหม่ครับทำให้เราต้องตั้งชื่อ ขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Handle เวลาที่ FC ส่งข้อความเข้ามาในคอมเมนต์ ผมเห็นแล้วปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหาคือ ผมเห็นบางคนคอมเมนต์ในช่องของผม บ่อยมาก เยอะมาก ผมก็กดหัวใจให้เยอะมาก แต่อยากจะรู้ชื่อ แต่ไม่สามารถเรียกชื่อได้นะครับ จะมีบางคนเท่านั้นเอง ที่ เปลี่ยน แต่บางคนก็ไม่เปลี่ยน ผมก็ รู้สึกว่า เสียใจที่แบบว่า เอ๊ะ คุณแม่คนนี้คุณพี่ท่านนี้นะครับ ได้คอมเมนต์มาหาผมหลายครั้งใน YouTube แต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะ จำชื่อท่านได้เลย เป็นลักษณะเป็น YouTube จำได้แต่หน้าโปรไฟล์ จึงอยากจะมานะครับ มาขอให้ FC ที่ดูช่อง Mayday อยู่ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนชื่อ ตรง Handle นะครับ FC อาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรตรงไหน เดี๋ยวผมจะโชว์เป็นภาพแทรกเข้าไปนะครับ แล้วก็ชี้ให้ดูว่าตรงนี้แหละครับคือที่เป็นปัญหาอยู่ ไม่เห็นชื่อ โอเค วิธีการเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเปลี่ยนนะครับ ให้กดไปที่ YouTube 2 กดไปที่ Profile นะครับ กดไปที่ Profile แล้ว กดที่ช่องของคุณนะครับ กดที่ช่องของคุณ แล้วกดไปที่ปากกา นะครับ กดไปที่ปากกา จะมีขึ้นคำว่า handle และตัวข้างล่างจะมีตัวเป็นวงกลม ที่เรียกว่า at แล้วก็กดปากกาที่อยู่ด้านขวาเข้าไป มันจะให้เราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนจาก user ตรงนั้นน่ะ เปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนให้เป็น ชื่อภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ ถ้าหากว่านึกไม่ออก ผมแนะนำให้ใช้บัตรประชาชน ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ชื่อตามที่อยู่บนบัตรประชาชน เอาเฉพาะชื่อหน้าก็ได้ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เอาเป็นชื่อ เฉพาะชื่อข้างหน้าก็ได้ แล้วก็ใส่เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ สำคัญนะครับ handle เนี่ย คือ ถ้าหากว่าเราตั้ง handle เนี่ย จะทำให้คนอื่นเขาปลอมเราไม่ได้ ปลอมช่องเราไม่ได้ หนึ่งคนหนึ่งชื่อหนึ่งช่อง ไม่ซ้ำกันเป็นเอกลักษณ์ <coughs> ก็คือ ไม่ต้องมีแสนซับก็สามารถที่จะมีชื่อที่ไม่ซ้ำกันได้ แต่ว่าตอนนี้ เป็นชื่อภาษาไทยไม่ได้นะครับ ถ้าหากว่าชื่ออย่างเช่น ชื่อเน่ง คนน่าจะใช้กันหมดแล้ว ชื่อเน่ง เราก็เปลี่ยนเป็นเน่งเน่ง9999เน่ง789เน่ง567อะไรประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร เน่ง เน่งแล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษอะไรสักนิดหน่อย ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราขึ้นมา ชื่อนี้ก็จะไม่มีใครซ้ำเราใน YouTube นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำ YouTube ขึ้นมามีแสนซับ ก็สามารถที่จะใช้ชื่อนี้ เป็น ชื่อเรียกของเราได้ โอเคนะครับ กดตามผมนะครับ 1. เข้าไปที่ช่อง YouTube 2. กดที่โปรไฟล์ 3. กดที่ช่องของคุณ 4. กดที่ปากกานะครับ แล้ว 5 ก็เปลี่ยนซะนะครับ เปลี่ยนเป็น Handle แล้วทีนี้ผมจะได้เรียกชื่อ FC ได้ถูกต้องว่าชื่ออะไร จริงอยู่นะครับผม ถ้าหากว่าอยากดูชื่อจริงๆเนี่ยอาจจะกดเข้าไปได้ แต่ว่ามันลำบากมาก ลำบากมาก แล้วก็ในมือถือนี่มันลำบาก ถ้าใน เดสก์ท็อปในคอมพิวเตอร์นะมันง่าย แต่ถ้ากดในมือถือนี่ลำบาก พอเห็นปุ๊บ ผมจะได้ตอบไปด้วยว่าขอบคุณนะครับ พี่ พี่ A พี่ B พี่ C ที่คอมเมนต์เข้ามาผมจะได้ตอบถูกแล้วก็ติดตามผมด้วย โอเคนะครับอ่ะมีอีกนิดนึงนะครับสำหรับ Handle ที่ YouTube สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรหนึ่ง ให้มีชื่อเป็นเอกลักษณ์ไม่สามารถซ้ำกันได้นะครับไม่สามารถซ้ำกันได้1คน1ชื่อซ้ำกันไม่ได้2ถ้าเกิดว่าเรามีช่องขึ้นมา เราเอาไปโปรโมท ช่องนะครับ เราสามารถที่จะให้เขา ใช้ชื่อนี้ ค้นหาเราได้แล้วค้นได้ง่ายด้วย ถ้าเป็นช่องใหม่ๆ ใช้ชื่อช่อง ที่พิมพ์ตอนตั้งชื่อน่ะจะค้นหายากแต่ถ้าใช้ Handle ตัวนี้ในการค้นหาชื่อจะง่ายมาก จะค้นหาแล้วเจอเลยนะ 80-90% จะเจอเลย อย่างของผมเนี่ยถ้าใครอยากเจอช่องผมผมก็บอกไปเลยว่า @MAYDAY STORY พอบอกไปเสร็จเขาค้นเจอปั๊บเลยครับ จะมีคลิป1 2คลิป2คลิปก็ไม่เป็นไร ค้นเจอได้ง่ายง่ายมาก แล้วก็อันที่3นะครับสามารถที่จะไป คอมเมนต์แล้วก็บอกว่าเรากำลังพูดถึงเขาอยู่ได้ น้องเมย์มาพอดีเลยน้องเมย์มาโชว์หน้าหน่อยสิ <laughs>
จะไปคั้นน้ำผลไม้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเมย์เขาจะคั้นน้ำผลไม้วันนี้จะออกมาเป็นสีอะไร น่าจะเป็นสีแดงเลยใช่ไหม ก็วันนี้ก็พักผ่อนอีกวันนะครับผมก็หลังจากที่ตอนเช้าเสร็จ ก็นอนยาวอีกรอบหนึ่งจนถึงเที่ยง ตอนนี้ก็อาการสำหรับผมก็ไม่มีอะไรนะครับน้องเมย์ก็ น่าจะดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าตอนนี้อยากจะทานน้ำผลไม้แล้วก็ไปคั้น โอเคนะครับ FC ใครที่ดูอยู่สำหรับคลิปนี้ บอกได้เลยคอมเมนต์ของ FC ที่ไรเนี่ย ไม่เห็นชื่อครับไม่เห็นชื่อผมก็ตอบอะไรไม่ได้ ก็อยากจะให้เปลี่ยนครับอย่าลืมนะครับกด YouTube Profile แล้วก็ช่องของฉันแล้วกดที่ Handle กดปากกาแล้วเปลี่ยนแล้วกดบันทึกครับ แค่นั้นเอง ผมก็จะได้จำชื่อ FC ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นสาระสำหรับ FC แล้วก็ถ้าหากว่ามีใครมาปลอมชื่อเรา ตัว Handle นี่ปลอมไม่ได้นะปลอมไม่ได้1คน1ชื่อ1สิทธิ์เท่านั้น ทั่วโลก ปลอมกันไม่ได้ เวลาที่มีใครไปเม้นที่ช่องอื่นช่องอะไรประมาณเนี้ย เราก็กดคลิกดู Handle เป็น Handle เราหรือเปล่าถ้าไม่ใช่แสดงว่าตัวปลอมถ้าเป็น Handle ของเราแสดงว่าตัวจริงสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ FC อันนี้เป็นตัวสำคัญเลยเหมือนเลขบัตรประชาชน นะครับเหมือนเลขบัตรประชาชน สำคัญมากๆใครจะปลอมช่องเราปลอมไม่ได้ละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY Story กับอีกหนึ่งสาระวันนี้นะครับผม เมียว บุญหลาย FC ถามว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน ไม่กลับจ้า <laughs> อยู่นี่เลยอยู่ก็อยู่นะจ๊ะ แต่ทำตัวดีๆนะ ชอบให้เกาคาง เขาบอกว่าแมวชอบเกาคาง แต่ไม่ให้ชอบลูบท้องเขาประมาณนี้
อืม
หลับตานานนานนานหลับตาหลับตาหลับตาเมียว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  แมวสามสี <laughs>